รายการแสงทองส่องธรรม
รายการ แสงทองส่องธรรม โดยพระครูสุนทรจันทโรภาส วัดปากดง ตำบลหัวเขา อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี โทรหรือไลน์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ ห้า ห้า สอง สี่ เก้า ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด สาม แปด
นมัตถุรัตนตยัสสะ ขอความ นอบน้อม แด่องค์พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายด้วยพระปัญญาคุณบริสุทธิ์ที่คุณมหากรุณาธิคุณ ของพระองค์เองพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอน้อมกราบขอโอกาสมายังพระอริยสงฆ์ในครั้งพุทธกาลในปัจจุบันก็ดี โดยมีพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์ท่านผู้รู้ทั้งหลายเหล่านั้นเป็นต้นเป็นประธาน ทั้งที่เป็นอริยสงฆ์และสมมุติสงฆ์ ขอความงอกงามไปบุญในธรรมสัมมาปฏิบัติ จงปรากฏชัดต่อพุทธศาสนิกชน ท่านผู้ชม ทั้งหลาย วันนี้จะมาปรารภพูดคุยกับท่าน ว่าในเรื่องของสิบภาวนา พาตัวรอดได้จากทุกข์นะ ต้องใช้คำนั้น คำว่ามีสิบภาวนา สามารถที่จะนำพาให้ตัวเองนั้นรอดปลอดภัยได้ ใน ความหมายก็คือต้องการให้ท่านทั้งหลาย ได้เรียนรู้ที่รู้อยู่แล้วขออนุโมทนาที่ยังไม่ทราบ ก็จะได้ทราบไปพร้อมกัน อันดับแรกที่ท่านทั้งหลาย ว่ามีสิบภาวนาพาตัวรอดนั่นน่ะอันดับแรกคืออะไรท่านทั้งหลาย อันดับแรกนั่นก็คือหนึ่งพุทธานุสติ นั่นก็คืออนุแปลว่าตามสติแปลว่าระลึกระลึกตามพระพุทธเจ้า ระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นคำว่าสิบภาวนาพาตัวรอดได้เนี่ย รอดจากไหนรอดจากทุกข์ รอดจากการ ไม่สบายกายไม่สบายใจ รอดจากการกระวนกระวาย รอดจาก ปัญหาที่รุมเร้าทั้งภายนอกและภายใน จะเป็นพ่อค้าก็ดีจะเป็นตำรวจก็ดีจะเป็นอัยการ หรือผู้มีอำนาจทั้งหลายเหล่านั้น แม้แต่เด็กนักเรียนแม้แต่เป็นผอ.ผู้ใดใครก็ตามเนี่ย ถ้ามีภาวนานี้ไว้เนี่ย จะสามารถนำพา ให้ ตัวเรารอดได้ คำว่ารอดในที่นี้คือรอดจากทุกข์ รอดจากปัญหา รอดจากที่เราเป็นอยู่ ที่เราอยู่ร้อนนอนทุกข์กันเนี่ย จะหาทางแก้หรือว่าแม้แต่จะหาทางออก แม้แต่จะคนมีคน ยื่นมือเข้ามาช่วยบอกว่า สิ่งนั้นที่ทำให้เรากังวลใจเนี่ย สิ่งนี้ที่ทำให้เราทุกข์ใจ ทุกข์ใจที่จะไม่มีที่อยู่ที่อาศัยที่หลับที่นอน ทุกข์ใจกับที่จะไม่มีที่อยู่ที่ทำมาหากิน ทุกข์ใจกับการที่จะปลดเกษียณ ทุกข์ใจกับเงินไม่พอใช้จ่ายทุกข์ใจกับอายุที่จะสั้นทุกข์ใจกับที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บ ทุกข์ใจในร้อยแปดพันเก้าประการเนี่ย ท่านทั้งหลายความทุกข์เหล่านี้ เราดับได้ด้วยการระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า เพราะอะไรเพราะพระพุทธเจ้าก็เป็นมนุษย์เรา เราเป็นประชาชนคนธรรมดาก็ทุกข์แบบประชาชนคนธรรมดา แต่การที่เราทุกข์เพราะทุกข์เพราะตัวเราคนเดียวนี่ก็เพียงพอแล้วโยม ไหนจะทุกข์เพราะแก่เจ็บไข้ได้ป่วยไหนจะแก่ ไหนจะทุกข์จาก สิ่งที่สมมุติเฉพาะตัวเราเองยศถาบรรดาศักดิ์ไหนจะทุกข์เพราะคำปากคนคนนั้นดูถูกดูถางรูปร่างหน้าตาไม่สวยไม่งาม หน้าที่การงานไม่สูงมีสิ่งที่ปรุงแต่งอาภรณ์ในร่างกายเครื่องประดับไม่ค่อยสวยหรูโก้ใช้ของที่ไม่มีแบรนด์เนมโอ้ยมันทุกข์เฉพาะคนคนเดียวเนี่ยท่วมฟ้าท่วมดินนะไม่โยม นี่เฉพาะเราคนเดียวนะนะ ทุกอย่างนี้ใช่ไหม แต่ว่า ไอ้ทุกอย่างนี้ก็เพราะทุกเพราะตัวเราเองคนเดียวแท้ๆนะแต่พระให้นึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าทุกอย่างไรพระพุทธเจ้านอกเหนือจากทุกอย่างที่เราเป็นแล้วเนี่ย พระพุทธเจ้ายังทุกข์เพราะชาวโลกอีกว่ามันจะเป็นอย่างนี้กันทั้งโลก ไม่ใช่เพราะคนคนนี้คนเดียวไม่ใช่เพราะเราคนเดียว แต่เมื่อรู้ว่ามีความทุกข์แบบนี้กันทั้งโลก ทุกข์แล้วก็ทุกข์อีกผิดหวังแล้วก็ผิดหวังอีกแก่เจ็บตายไปแล้วก็แก่เจ็บตายไปอีก เดี๋ยวก็เปิดสงครามแย่งถังน้ำมันกันเดี๋ยวก็เปิดสงครามนู่นเดี๋ยวก็เปิดสงครามนี่เดี๋ยวก็มีอาวุธนิวเคลียร์ครอบครองเดี๋ยวก็จะฆ่าฟันลันแทงกันด้วยการขยายอาณาเขต ด้วยการอื่นๆก็สุดแท้แต่ แต่สิ่งที่สำคัญนะท่านทั้งหลาย ในวาระโอกาสอย่างนี้เนี่ย เราก็มาลองดูเถอะว่า พุทธานุสติของพระพุทธเจ้า ที่ธรรมภาพให้เรามาระลึกนึกถึงอยู่ในการที่จะต้องตามระลึกนึกถึงนั้นสิบภาวนาพาตัวรอด ไม่ใช่ว่ารอดเราคนเดียวแต่สังคม ทั้งหมดนั้นรอดด้วย ด้วยพระปัญญาคุณบริสุทธิคุณและมหากรุณาธิคุณของพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ทรงเห็นอย่างนี้แหละทุกอย่างนี้แหละจึง สละออกซึ่งตำแหน่ง ซึ่ง สามารถที่จะให้คุณให้โทษได้ทั้งคนเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านร้อยล้าน อยู่กับพระองค์เองทั้งหมด เงินพระองค์ก็ใช้ดับทุกข์แล้วมันก็ไม่หายอำนาจพระองค์ก็ทรงมีสูงสุดแล้วมันก็ไม่หาย ท่านทั้งหลาย ที่สุดของการแก้ทุกข์ของทางโลกพาไปดวงจันทร์แล้วพ้นทุกข์ไหมโยม ไม่พ้น ไปดูของสวยของงามแล้วพ้นทุกข์ไหมโยม ไม่พ้น แล้วมีชื่อเสียงสุดแล้ว พ้นทุกข์ไหมโยม ไม่พ้น ฉะนั้นทุกบทบาทในโลกนี้ที่เราเชื่อใจและเรามั่นใจและเราเข้าใจ ฝ่ายเดียวหรือไม่ว่าเรามีชื่อเสียงมีเงินมีทองมีคนนับหน้าถือตาแล้วจะดับทุกข์ได้ มีอำนาจแล้วจะดับทุกข์ได้ มีเงินแล้วจะดับทุกข์ได้ เนี่ยเมื่อเราไม่รู้ความเป็นจริงเหล่านี้เนี่ย เราเลยตกเป็นเหยื่อ ตกเป็นเหยื่อที่จะต้องเป็นตำรวจเป็นทหารหรือเป็นผู้ใดใครก็ตาม ประชาชนคนทั่วไปก็ตามยอมที่จะทำชั่วเพื่อที่จะให้ตัวนั่นน่ะสมประโยชน์กับการที่จะต้องมีเงินมีทองแล้วก็จะไปแก้ปัญหาตัวเองและครอบครัวเสพสุขเสวยสุข ตัวเองให้สบายที่สุด แล้วมันแก้ทุกข์ได้ไหมมันแก้ทุกข์ออกไปหรือมันได้ทุกข์ใหม่เพิ่มโยม สรุปแล้วมันได้ทุกข์ใหม่เพิ่มทุกครั้ง กับการที่ จะประกอบกิจการงานใดแทนที่จะเป็นไปเพื่อการแก้ทุกข์ มันก็เป็นการเพิ่มสุขโยม มันก็เป็นไปเพื่อเพิ่มทุกข์นะโยม มันอาจจะสุขบ้างในชั่วคราวแต่ว่าทุกยืนยาวเนี่ย ใครจะแก้ให้โยม ยกเว้นพระพุทธเจ้า ฉะนั้นคำว่าพุทธานุสติตามระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ก็ทรงประสบอย่างนี้ อย่างที่เราเป็นนี่แหละพระพุทธองค์ทรงเป็นมาแล้ว กับการไม่มีที่ดินที่อาศัยกับการที่ไม่พอเลี้ยงปากเลี้ยงท้องกับการครอบครัวที่ขัดสนจนยาก พระองค์ทรงผจญมาหมดแล้ว โยม นี่จึงเป็นสิ่งสำคัญว่า สิ่งที่เรามั่นหมายมั่น ตั้งจิตตั้งใจไว้ว่า มีอำนาจแล้วมันจะหมดทุกข์น่าจะไม่จริง มีเงินแล้ว ซื้อทุกอย่างในโลกได้นี้ น่าจะไม่จริง ทำตัวให้คนอื่นยอมรับเคารพนับถือก็จะดับทุกข์ได้น่าจะไม่จริง ฉะนั้นมีวิธีการเดียวที่พระพุทธเจ้า ต้องระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าไว้ ต้องระลึกนึกถึงคุณของพระธรรมเจ้าไว้ธัมโมหเวรคติ ผู้ใดใครประพฤติและปฏิบัติตามจะถึงซึ่งความดับทุกข์โดยมีพระ สงฆ์สาวกอริยสาวกเป็นต้นเป็นประธาน นั่น สามารถที่จะทำให้เราเข้าถึงซึ่ง ธรรมานุสติได้ เห็นไหม ตัวธรรมานุสตินี่เองทำให้เราระลึกนึกถึงความ ดีความงามความชอบ ของ แนวทางของพระพุทธศาสนาว่าสามารถกำจัดทุกข์ ได้อย่างแท้จริงและสิ้นเชิง ความเป็นจริงแล้ว ในส่วนของ ธรรมานุสติให้เราระลึกนึกถึงความเป็นจริงว่าคำสั่งสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น พระองค์ทรงกล่าวถึงว่าสัจธรรมตามความเป็นจริงสัจจังเวอมตะวาจานี้เอง เป็นสิ่งที่เราควร ที่จะระลึกนึกถึงตามความเป็นจริงของมัน ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้นั่นก็คือธรรมานุสติ สรรพสิ่งล้วนเป็นไปตามเวรตามกรรมของมันสรรพสัตว์ก็เช่นเดียวกัน ให้ยอมรับนับถืออย่างนี้แล้วเป็นธรรมานุสติแล้วตามระลึกนึกถึงแล้วก็นึกถึงสังขานุสติด้วย สังขานุสติเป็นสังขานุสติที่สามที่จะต้องระลึกนึกถึงมีทั้งหมดสิบประการด้วยกัน ที่จะอยู่กับท่านสั้นๆตรงนี้ ก็เพื่อที่จะเป็นเครื่องชี้และเตือนใจให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบ ร่วมกัน ในส่วนตรงนี้ ว่าเมื่อได้สังขานุสติแล้วเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องทำอีกต่อไปคืออะไรอีกโยม เมื่อได้สังขานุสติแล้ว เพื่อที่จะให้เราระลึกนึกถึง ไม่ให้มันเกิดความประมาทคลาดเคลื่อน ให้เราสามารถเดินทางไปได้กับการที่จะ พาตัวตนของคนทั้งหลายให้พ้นทุกข์ได้ เมื่อมีสังขานุสติแล้วยังไม่พอนะโยม ต้องมีอะไรอีก มีศีละศีลานุสติด้วย ตัวศีลานุสตินี้เองทำให้รู้จักระมัดระวัง ระมัดระวังในการที่จะประพฤติและปฏิบัติตัวตนของเราของผู้ใดใครผู้หนึ่งก็ตามที การระมัดระวังอยู่ในศีลยาจารวัตรอันงดงามเป็นแบบอย่างของวิถีของคนดับทุกข์ คือวิถีนี้โยม คือวิถีศีลานุสตินี้เอง นั่นคือเป็นวิถีที่ ที่สี่นะ ส่วนวิถีที่ห้านี่ท่านทั้งหลายวิถีที่ห้าเนี่ย ที่จะเรียนและเจริญพรให้ท่านทั้งหลายได้ระลึกนึกถึงเพื่อเป็นแนวทางเครื่องมือในการดับทุกข์ได้ นั่นคือ จาคา นุสติเห็นไหมโยมเนี่ย จาคานุสติ ตัวจาคานุสติโดยย่อนั้นก็คือให้เราระลึกนึกถึงการแบ่งสรรปันความสุข ดูความสุขความทุกข์เป็นอารมณ์การบริจาคแบ่งปันเป็นอารมณ์ นะจาคานุสติตู้ปันสุขได้ไหมได้โยม รู้จักแบ่งปันกันได้ไหมได้ เก็บของได้ให้คืนได้ไหมนั่นก็เป็นการจาคะส่วนหนึ่ง เป็นจาคะ เพื่อที่จะให้เรามีสติและลึกนึกถึงสิ่งเหล่านี้ เป็นอุปกรณ์สำคัญ นั่นคืออันดับที่ห้า ต่อไปล่ะ เมื่อได้ ศีลจาคาแล้วต่อมาก็เป็น อะไรโยม ในนุสติสิบนะจาคานุสติและต่อไปเป็น เทวานุสติคำว่าเทวานุสติในที่นี้เนี่ยหมายความเอาถึง มีหิริและโอตตัปปะเป็นอารมณ์นั่นคืออารมณ์ของเทวดาละอายต่อความชั่วเกรงกลัวต่อบาปผลกรรมที่มันจะตามมาอย่าไปทำเข้ามันทำให้เราเสีย นุสติให้เสีย ปัญญาบารมีให้เสียคุณงามความดีของเรา ไม่ยังให้ความสงบและการสิ้นทุกข์ของเราหมดไปได้เลยอย่าไปทำอย่างนั้นนี่คือเทวานุสติและต่อมา ก็เป็นมรณานุสติระงับยับยั้งซึ่งความไม่ประมาทคลาดเคลื่อนในการพบเป็นมนุษย์ ไอ้ตัวมรณานุสติก็เป็นสิ่งที่เราเข้าใจได้ทั้งหมดแล้วล่ะว่า ประการที่เจ็ดเนี่ย ก็คือ ทำให้เราระลึกนึกถึง มรณานุสติเป็นอารมณ์นั้น ในไทม์ไลน์ตมภาพโพสถือโพส คลิปของน้องแก้มแห่งวัดพระบาทน้ำพุไว้ ใครผู้ใดใครติดตามรับชมแล้ว ก็จะรู้ซึ้งว่ารู้ว่าน้องแก้ม แห่งพระบาทน้ำพุนั้นเป็นโรคร้าย เดินทางไปสู่ความตาย ก่อนถึงวัยอันควร คนนั้นรังเกียจคนนี้รังเกียจ ย่ารังเกียจพ่อแม่ตายตั้งแต่อายุสามขวบ ปู่ย่าตายายเลยมาส่งไว้ที่วัดพระบาทน้ำพุโยม น้องแก้มเนี่ยอายุสิบขวบมาถึงหนึ่งไม่กินข้าว สองไม่กินยา ตามที่โครงการเจ้าหน้าที่จัดให้ สามลักหนีเพื่อที่จะเดินทางกลับบ้าน เป็นประจำ สองสามครั้งแล้ว เดินออกไปเหนื่อยก็กลับมาเดินออกไปก็ให้ยามรับกลับมา คราวนี้ท่านพระอาจารย์เจ้าคุณอุดมประชานาถหลวงพ่ออลงกต ไปตามมาด้วยตัวเองก็ไปถามไถ่ว่า น้องแก้ม จะไปไหน จะไปหาย่าที่สุรินทร์ คิดถึงย่า คิดถึงครู คิดถึงเพื่อน อยากเดินไปด้วยความผูกพันนะท่านทั้งหลาย มันไกลไกลก็ยอม เดินตายหนูก็ยอมตาย เด็กอายุสิบขวบโยม เจอโรคร้าย งั้นพระอาจารย์ก็บอกว่าถ้าเธอหน้าน้องแก้มจะเดินไป หลวงปู่จะเดินเป็นเพื่อนเธอ น้องแก้มบอกว่าหลวงปู่ไม่ต้องเดินเดี๋ยวหลวงปู่เหนื่อย รักหลวงปู่ด้วยนะหลวงปู่นั่นหมายถึงหลวงพ่อหลวงกฎได้สอบถามอย่างนั้น แล้วฝันของน้องแก้มก็เป็นจริง ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นบ่นอยู่ตลอดเวลาข้าวปลาไม่กินแล้วก็ยาไม่กินอยู่ เป็นโรคเอดส์นะ ปู่ย่าก็รังเกียจ ครูก็รังเกียจเพื่อนที่โรงเรียนก็รังเกียจ น้องแก้มก็รู้ว่าเขารังเกียจก็หาว่าหนูเป็นเอดส์ ความเป็นจริงก็คือมันป้องกันได้ ป้องกันได้อยู่ เดี๋ยวนิดหนึ่งนะโยม ที่ประสบกับน้องขออนุญาตแก้ไขน้องกุ้งวัดพระบาทน้ำพุนะ น้องกุ้งวัดพระบาทน้ำพุ ซึ่งอาตมาภาพได้แชร์ภาพตรงนี้เพื่อเป็นแรงบันดาลใจว่าอย่างน้อยการเดินทางไปสู่มรณานุสติด้วยวิธีใดๆด้วยวัยใดๆด้วยเหตุใดๆด้วยโรคใดๆก็ตามนะล้วนแต่เป็นเวทนาทั้งนั้นนะ คำว่าเวทนานะแปลว่าทั้งสุขและทุกข์ด้วยนะท่านทั้งหลาย นั่นคือผลของเวทนานะ ฉะนั้น มรณานุสติตรงนี้ก็เช่นเดียวกัน มันก็เป็นเครื่องมือหนึ่งที่จะเตือนให้เราได้รู้ว่าการที่ เราได้มีโอกาส จะทำตัวให้ รู้เท่าทันถึง สิบภาวนา เป็นเครื่องมือ ที่จะทำให้เราเข้าใจถึงซึ่งความเป็นจริง เรียกว่ามรณานุสติแล้ว เรายังต้องเสริมเพิ่มเติมด้วย สิ่งที่เรียกดังต่อไปนี้ว่ากายาคตานุสตินะ กายคตานุสตินี่ก็คือตามระลึกนึกถึง ไม่สั่งสาว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปแปรปรวนอยู่เสมอๆเนี่ยเราเจอความเป็นจริงเหล่านี้ มันก็เลยทำให้เราจำเป็นที่จะต้องมีเครื่องมือให้เหมาะ กับการที่แก้แก้ไขปัญหาต่างๆทั้งหลายของเราให้สำเร็จเสร็จสิ้นลงไปได้ เนี่ยก็คืออย่างเงี้ยเป็นที่หมายและประการสุดท้ายสิบภาวนาเนี่ย สุดท้ายก็คืออานาปานุสติมันก็สามารถเป็นแหล่งเพาะบ่มปัญญาของเราให้ หาย จากความสะดุ้งหวาดกลัวแห่งมรณานุสติและอาปานา นุสติ ตามระลึกนึกถึงลมหายใจก็ได้ตามระลึกนึกถึงความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นดูให้เป็นปัจจุบัน เนี่ยฉะนั้นสิบภาวนาพาตัวรอดได้รอดจากทุกข์รอดจากรอดจากการฆ่าตัวตายรอดจาก ผู้ที่ล่มจมหมดสิ้นและชีวิตทั้งชีวิตไม่เหลืออะไรเลยคนนั้นก็ไม่ยอมรับคนนี้ก็ไม่ยอมรับเนี่ย เหมือนเราอยู่คนเดียวโดยเดียวโดดเดี่ยวคนเป็นหมื่นเป็นแสนล้านคนทำไมถึงเราถึงโดดเดี่ยวเหงาบางคนก็ใช้คำว่าเป็นโรคซึมเศร้า เป็นดาราก็ขายหมดทั้งบ้านช่องห้องหอ เนี่ย มีเพลงเพลงดังอยู่เพลงเดียวมีเงินเก็บถึงสี่สิบล้านร้อยล้าน แล้วก็กล่าวว่าเป็นโรคซึมเศร้า จะโรคไหนก็ตามล้วนแต่นำมาซึ่งความทุกข์ทั้งนั้นล่ะ ก็บอกแล้วตั้งแต่ต้นว่าความสุขที่แท้เนี่ยที่เราแสวงหาเพื่อที่จะหาความจริงนั้นมันไม่ใช่ นั่นคือแสวงหาอำนาจที่ว่าจะเป็นสุขที่สุดมันก็ไม่ใช่ แสวงหาว่ามีเงินมากที่สุดแล้วคนจะนับถือก็ไม่ใช่ คนสวยที่สุดแล้วจะนับถือก็ไม่ใช่ไม่ใช่ที่มาของความสุขทั้งหมดทั้งปวงเลยแต่สุดท้ายแล้วเครื่องมือที่เราจะต้องใช้ให้เกิดขึ้นและเป็นสุขกับตัวเราเองแก้ปัญหาได้นั่นคือสิบภาวนาดังกล่าวนี้โดยย่อรายละเอียดจะนำพานำเสนอในวาระโอกาสต่อไปตอนนี้ก็คิดว่าสมสมัยได้เวลาขอมาทักทายเตือนท่านทั้งหลายว่าวันนี้ เป็นวันแรมเจ็ดค่ำ เดือนสี่ปีชวด เป็นวันโกนพรุ่งนี้วันพระวันนี้วันศุกร์พรุ่งนี้วันเสาร์เรามีนัดกันทุกเสาร์อาทิตย์หกโมงถึงเจ็ดโมงเช้า เราก็จะมาคุยกันแต่ว่าในช่วงของ ธรรมะบรรยายไลฟ์ถ่ายทอดสดอยู่ในขณะนี้อยู่ที่ธรรมะจัดสรรว่าบางทีก็เจอกันเช้าบางทีก็เจอกันมากบ้างหน่อยบ้าง กับไลฟ์ถ่ายทอดสดผ่าน Facebook Twitter และ ไลน์ ตลอดทั้ง YouTube ด้วยนะสามช่องทาง พบกันตรงนี้ ทุกวันจะมากบ้างหน่อยบ้างก็เรียนเชิญสิ่งที่ อยากจะเรียนในตอนท้ายก่อนจบจากนี้ขออนุโมทนาฝากไว้ถึงสิบภาวนาพาตัวรอดได้จากทุกข์นั่นเอง ก่อนจบจากฝากเรื่องของเทพื้นกุฏิสงฆ์สักนิดหนึ่งโยมนะ พื้นกุฏิสงฆ์ สักนิดหนึ่งเพื่อที่จะให้ ผู้ที่ใดผู้ใดใครที่พอมีศักยภาพมีบุญมีบารมีอยู่บ้างแล้ว ที่พอจะเกื้อกูลอนุเคราะห์สงเคราะห์กันได้บ้างก็ขอเรียนเชิญโยม นั่นคือ ภาพของ จะเทพื้นกุฏิสงฆ์โยม พื้นกุฏิสงฆ์ทั้งหมดเก้าสิบหกตารางเมตรตารางเมตรละห้าร้อยบาทนะ ก็อยากจะเรียนเชิญเจริญพร กับผู้ที่พอที่ จะมีกำลังวังชาในการที่จะทำบุญมาตามศรัทธาของท่านนะ นี่ก็คืออยากจะฝากไว้ว่า เก้าสิบหก ตารางเมตรจะเทพื้นโยมซึ่งอันนี้เป็นภาพเก่าอาตมาภาพได้มุงหลังคาเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะเทพื้น นะพื้นทั้งหมดมี เก้าสิบหก ตารางเมตร ตารางเมตรละ ห้าร้อย บาทขออนุโมทนาสาธุบุญแม่สุนีเพตราเทพธิดาประจำแม่น้ำบางปะกงฉะเชิงเทรา สี่ตารางเมตรเป็นปัจจัยทั้งสิ้น สองพัน บาทปวารณาไว้แล้ว สอง ตารางเมตรของโยมอูอุทัยทิพย์ลานุมาเทพธิดาประจำอ่อนนุชยี่สิบห้า สองตารางเมตรอนุโมทนาสาธุ เป็นห้าตารางเมตรนะแม่สุนีนุชสี่ตารางเมตรนะโยมอูสองตารางเมตร นะ แล้วก็โยมวิชัยจันทคาตอีก สองตารางเมตร เป็นสี่กับสองเป็นหก หก เจ็ด แปด แปดตารางเมตรแล้วก็อีกสามตารางเมตรของโยมมานีรัตน์โยมจรัญโยมนิสา ตระกูลอ่อนจันทร์อีกสามตารางเมตร นะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดตารางเมตรแล้วก็ มีโยม หลายคนหลายท่านที่ได้เอ่ยนามบ้างไม่ได้เอ่ยบ้างก็ขออนุโมทนามาโยม นะศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ ห้า ห้า สอง สี่ เก้า ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ ห้า ห้า สอง สี่ เก้า ตารางเมตรละห้าร้อยบาท ที่จะเทพื้นกุฏิสงฆ์ นะขออนุโมทนาหากว่าจะเสริมเพิ่มเติมก็อิฐต้องการ สามพัน ก้อนก้อนละหนึ่งบาท ยินดีโยม สอง ปูนต้องการยี่สิบลูกลูกละหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทยินดีโยม และประการสุดท้ายทรายละเอียด ทรายก่อชาทรายหยาบฉาบ คิวละสี่ร้อยห้าสิบบาทต้องการสี่คิว นะเป็นปัจจัยทั้งสิ้น เจ็ดพันห้าร้อย บาทก็มาร่วมบุญบุญตามกำลังศรัทธามองดูเวลาเวลาหมดหมดเวลาต้องอภาลาจากโยมญาติท่านผู้ชมและท่าน ผู้ฟังและผู้ติดตามทุกคนทุกท่าน ได้แผ่บุญให้ส่งใจไปถึงทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมขออนุโมทนาบุญขอให้ความรู้ยิ่งเห็นจริงในธรรมคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าด้วยเรื่องของสิบภาวนาผาตัวรอดนั้นสมสมัยได้เวลาอาตมาภาพก็สมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ความรู้ยิ่งเห็นจริงในธรรมคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจงบังเกิดขึ้นกับศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านทุกครอบครัว ขออำนวยพร
รายการแสงทองส่องธรรม
รายการ แสงทองส่องธรรม โดยพระครูสุนทรจันทโรภาส วัดปากดง ตำบลหัวเขา อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี โทรหรือไลน์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ดสี่ห้า ห้าสองสี่เก้า ศูนย์แปดเก้า เก้าหนึ่งสอง หนึ่งแปดสามแปด